สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆ ทุกคนเจ้า เช้าวันนี้นะเจ้า เฮาก็ตื่นเช้ามานึ่งข้าวเจ้า เฮาจะมานึ่งข้าวหื้ออี่ป้ออี่แม่เปิ้นกิ๋นนะเจ้า หลังจากตี้เฮาบ่ได้มาเยียะหื้อเมินหลายวันเป๋นเดือนเลยเจ้า นี่เราเอาข้าวไปล้างเสร็จแล้วเราก็ดังไฟนะเจ้า ดังไฟเสร็จ เอาหม้อนึ่งใส่น้ำเสร็จแล้วเฮาก็เอาข้าวใส่ไห แล้วก็เอามาตั้งไฟแบบนี้นะเจ้า พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกั๋นเจ้า บรรยากาศหน้าบ้านต๋อนเช้าๆ เจ้า เป๋นแบบนี้เลย นี่บรรยากาศก่ำลังเย็นสบายเลยเจ้า บ่ฮ้อนนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็กลับมาทำน้ำพริกอ่องนะเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะน้ำพริกอ่องเจ้า เฮาก็ลาบหมูหื้อมันละเอียดเลยนะเจ้า แล้วก็โขลกเครื่องปรุง นี่ อันนี้คือเครื่องปรุงของเราเจ้า โอ้ย ทำยังบ่ตันเสร็จเตื้อ ข้าวก็สุกแล้วเจ้า เฮาก็ไปกนข้าวก่อนนะเจ้า นี่ เฮาก็เอาไห โอ้ย มันฮ้อนนะเจ้า เฮาก็กนข้าวหื้อมันเย็นเจ้า เย็นเสร็จแล้วก็เอาข้าวใส่กระติบไว้ แล้วเราก็จะกลับไปทำน้ำพริกอ่องกั๋นต่อนะเจ้า นี่คือน้ำพริก หน้าต๋าน้ำพริกตี้เฮาโขลกเจ้า แล้วเราก็จะเอาลงกระทะ นี่ เอาน้ำมันใส่นะเจ้า พอน้ำมันฮ้อนเราก็จะผัดพริกหื้อมันหอม เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยหมู หมูสับกับมะเขือเทศนะเจ้า เครื่องปรุงก็ง่ายๆ เลยเจ้า แค่มีกะปิ เกลือ น้ำพริก แล้วก็พริกตี้เฮาต๋ำนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงอูมามิลงไปนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า นี่หน้าตาน้ำพริกอ่องของเรา ง่ายๆ เลยเจ้า เติมน้ำลงไปอย่างน้อยนึ่ง บ่หื้อมันแห้งนะเจ้า หื้อน้ำมันขลุกขลิกเจ้า นี่หน้าตาของน้ำพริกอ่องนะเจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋นเจ้า